มีหลายคนสงสัยมากเลยค่ะว่าทำไมข้าวมันไก่หน้ามอถึงกล้าเอาสูตรของที่ร้านตัวเองมาเปิดเผยนะคะ ก็มาสอนและก็แนะนำวิธีการเกี่ยวกับการทำข้าวมันไก่หรือข้าวขาหมูนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็จะบอก เพื่อนๆแบบ ก็คือว่า ข้าวมันไก่หน้ามอเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดอยากจะทำข้าวมันไก่นะคะ แต่ว่าเราทำไม่เป็นเนาะแล้วทีนี้พอเราจะขายข้าวมันไก่เราก็ต้องไปซื้อสูตรใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเราทำไม่เป็น ทีนี้การซื้อสูตรของข้าวมันไก่มันก็จะ ซื้อกันในราคาที่หลักหมื่นใช่ไหมคะ ทีนี้ สำหรับคนที่เงินทุนน้อยล่ะคะ มีเงินนิดหน่อยแล้วก็ถ้าไปเรียน สูตรทำข้าวมันไก่ แล้วเงินลงทุนอีกล่ะคะ มันก็จะเป็นใช้เงินเยอะนะคะในการลงทุน เพราะว่าไหนจะต้องไปเสียค่าเรียนทำข้าวมันไก่ แล้วก็ อาจจะต้องมามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการลงทุนเกี่ยวกับวัสอุปกรณ์ต่างๆนะคะหรือการเช่าพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยข้าวมันไก่หน้ามอก็เลยมองว่าการที่เราจะ แนะนำอาชีพใคร สักคนนะคะที่เขาอยากจะ มีอาชีพจริงๆ มันก็ไม่น่าจะ มีเป็นอะไรมากนะคะ กับการที่เราจะเอาความรู้ที่มีอยู่ไปเผยแพร่เผื่อคนที่เขากำลัง อยากที่จะ สร้างอาชีพด้วยตัวเองนะคะด้วยเงินทุนที่ไม่ได้สูงมากนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอจึงตัดสินใจที่จะ แนะนำสูตรเกี่ยวกับการทำข้าวมันไก่ขั้นตอนและวิธีการทำต่างๆ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไปต่อยอดทำขายได้ ซึ่งข้าวมันไก่หน้ามอก็ผ่านตรงจุดนั้นมาก่อนนะคะ เมื่อก่อนเคยคิดที่จะไป เรียนนะคะ แต่ว่าโดนปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่า เขากลัวว่าเราจะเอาไป ได้สูตรไปแล้วจะไปเปิดขายอยู่ใกล้ๆเขาอะไรเงี้ยกลัวแบบ กลัวได้รับผลกระทบ จาก การที่ให้สูตรเราไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมขายสูตรให้เรานะคะ ทีนี้ เจ้าของร้านข้าวมันไก่ที่เราได้ไปติดต่อขอซื้อสูตรเขาเขาก็บอกว่า ถ้าเธออยากจะไปเอาสูตรไหนมาขาย เธอก็ไปเอามาแต่สูตรที่ร้านฉันไม่ให้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ข้าวมันไก่หน้ามอเองนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะ ทำข้าวมันไก่ได้นะคะ โดยที่เราแบบ ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยได้ศึกษาตามใน ยูทูบนะคะ ก็มี เพื่อนๆพี่ๆหลายคนที่เขาลงคลิปวิดีโอไว้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการบอกแบบละเอียดนะคะ เราก็มาลองผิดลองถูกเอานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะคะ เราก็ ช่วงเวลาที่เราขายก๋วยเตี๋ยวเราก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเราก็ ลองทำข้าวมันไก่ไปด้วยนะคะ ก็ทำครั้งแรกก็ไม่ได้ว่าออกมาดีเลยนะคะ ก็ครั้งแรกข้าวแข็ง ครั้งที่สองก็ ข้าวดิบนะคะ ส่วนทำครั้งที่ 3 ก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ พอครั้งที่ 3 มันเริ่มโอเค ข้าวมันเริ่มได้ที่ เราก็มาฝึกต้มไก่ใช่ไหมคะ พอเราต้มไก่ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็ ลงมือขายเลยค่ะ ก็คือขายไปปรับปรุงพัฒนาฝีมือตัวเองไปด้วยนะคะ ก็ไม่ได้รอให้พร้อมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามารอให้พร้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ขายนะคะ ก็ ทำไปลองผิดลองถูกไปนะคะ ก็ ให้ลูกค้าติชมเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าใหม่ เราก็ต้องขอคำแนะนำจากลูกค้าใช่ไหมคะ ก็แนะนำตัวเองว่าเราเป็นแม่ค้าใหม่นะ เพิ่งเปิดขายวันแรกอะไรอย่างเงี้ย มันดีไม่ดียังไงขอให้ลูกค้าแนะนำเราด้วยอะไรเงี้ย เราจะได้นำไป ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองนะคะ ก็วันแรกก็ขายข้าวเพียงแค่2กิโลนะคะ ก็หมดก็ดีใจแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำเพิ่ม ก็ขายข้าววันละ2กิโล3กิโลทำอยู่แบบนั้นเป็นเดือนนะคะ ก็คือ จนเราแน่ใจแล้วว่า ข้าวมันไก่ที่เราทำออกไปเนี่ยคือผลตอบรับจากลูกค้าคือโอเคแล้วนะคะ ลูกค้า ยอมรับใน ข้าวมันไก่ของเรานะคะ ในสูตรที่เราทำขาย ก็ลูกค้าเริ่มแวะเวียนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะค่อยๆปรับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ได้แบบลงเยอะครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเราจะดูฐานลูกค้าเราก่อน สมมุติว่าวันแรกเราหุงข้าว2กิโลใช่ไหมคะ ข้าวหมด ก็คือหมดไปเลยนะคะ แล้วก็ วันถัดๆไปเราก็มาสังเกตดูว่าข้าวเราอ่ะ หมดไวไหมหมดในเวลา ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า เราจะไม่ใช่ว่าพอเห็นขาย2กิโลขายดีแล้วแบบวันถัดไปก็ลงแบบหุงข้าวแบบเยอะๆเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องค่อยๆเพิ่มปรับเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่ เราจะได้รู้ว่าฐานลูกค้าของเราจริงๆอ่ะ อยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะคะ คือยอดขายดูจากยอดขายไม่ใช่ว่าวันนี้ขายดีพอวันต่อไปคือทำเยอะเลยแบบนี้มีโอกาสที่จะข้าวเหลือแล้วก็ ขาดทุนได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าคนที่มากินอ่ะคือลูกค้าเราจริงๆหรือว่าเขาแค่อยากจะมาลองของใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ นี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับแม่ค้าที่คิดจะเปิดร้านสำหรับ แม่ค้ามือใหม่นะคะ ว่าจะมีวิธีการแบบ จัดเตรียมหรือการรับมือกับลูกค้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะคะ